สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทางกำดาร
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ วันนี้ก็จะมาฟังคาถาธรรมบท เรื่องที่ห้าสิบสาม อธิการะของช่างดอกไม้ ช่างทำดอกไม้ โดยปกติก็ งานหนักอยู่เหมือนกันนะเป็นอาชีพ งานหนักแต่ก็พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ นะไม่ถึงกับจะเรียกว่าร่ำรวยพิเศษ ก็พอมีงานทำ แต่ว่าในเนื้อเรื่องนี้เนี่ย เขาจะมีโอกาสได้ทำอธิการ อธิการกุศลการทำบุญที่ยิ่ง มาดูกัน เรื่องราวก็ตอนที่พระพุทธเจ้าอยู่ที่วัดเวรุวันเลยนะ เวรุวันเนี่ยอยู่ที่เมืองราชคฤห์ นะปกติของช่างดอกไม้ผู้นี้เนี่ย บำรุง ไปทำงานให้พระเจ้าพิมพิสาร ด้วยดอกมะลิแปดทนาน ตอนเช้าตรู่ทุกวัน ก็คือ มีดอกไม้ขายด้วย แล้วก็ทำดอกไม้ นะจัดดอกไม้ในงานต่างๆรับจ้างด้วย นะแต่ว่าส่งหลวงเนี่ยดอกมะลิแปดทนานทุกๆวัน ในวังเนี่ยเขาใช้ดอกไม้ประจำเนาะ เงินล่ะทนานละหนึ่งกหาปณะก็ได้แปดกหาปณะ ก็ถือว่าพอเลี้ยงตัวเลยนะ วันหนึ่ง ต่อมาวันหนึ่งเมื่อเขากำลังถือดอกไม้ เอาจะเข้าไปส่งในวังนั่นแหละ พระพุทธเจ้าตอนนั้นหมู่ภิกษุแวดล้อม เปล่งรัศมีฉัพพรรณรังสี เสด็จเข้าไปบิณฑบาต นี่ก็เป็นบางวันพระพุทธเจ้าเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย ก็มีพระรัศมีเนี่ย แสดงความเป็นพระพุทธเจ้าให้ปรากฏเต็มที่ นี่ก็เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์แก่ใครสักคนหนึ่ง นะเสด็จไปวันนั้นก็พุทธานุภาพยิ่งใหญ่มาก นะพุทธลีลาก็เป็นที่ น่าดูน่าศรัทธายิ่ง แท้จริงในการบางคราวพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปิดรัศมี ฉัพพรรณรังสีนี้ด้วยจีวรเสด็จไป บางวันไม่มีรัศมีใดๆเลย ก็เหมือนกับภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งที่ไปเดินบิณฑบาตนั่นเอง นะ ตอนที่ไป โปรดองคุลิมานสามสิบโยชน์ตอนนั้นก็คือเป็นเหมือนภิกษุรูปหนึ่ง ไม่ได้มีรัศมีประกาศความเป็นบุคคลพิเศษ แต่ในบางครั้ง ก็มีรัศมีพิเศษ เหมือนตอนที่เสด็จไปกบิลพัสไป เยือน กลุ่มพระญาติทั้งหลาย <coughs> ทีนี้ในวันนี้เนี่ยวันที่ นายมาลาการเขาจะได้เห็นเนี่ยช่างดอกไม้จะได้เห็นเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้ปกปิดรัศมี มีรัศมีเต็มที่เสด็จไปในเมืองราชคฤห์ ครั้งนั้นช่างดอกไม้เห็นอัตภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้า เช่นกับด้วยรัตนะอันมีค่าและทองอันมีค่า แลดูพระสรีระซึ่งประดับแล้วด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสอง มีส่วนความงามด้วยพระสิริคืออนุพยัญชนะแปดสิบมีจิตเลื่อมใสยิ่งแล้วคิดว่า เราจักทำอธิการะ อันยิ่งแด่พระศาสดายังไงเนาะ เราจะปฏิบัติเราจะบูชายังไงดีจึงจะรู้สึกพิเศษในวันนี้ มองไม่เห็นสิ่งอื่นจึงคิดว่า เราจะเอาดอกไม้เหล่านี้แหละที่กำลังจะนำไปส่งหลวงนี่แหละเอามาบูชา แต่ก็เลยเกิดความคิดมาแย้งไว้อีกว่าดอกไม้นี้ เป็นดอกไม้ที่จะต้องส่งวังเป็นประจำ ถ้าพระราชาไม่ได้วันนี้ อาจจะมีการลงโทษเราด้วยการจองจำบ้างหรืออาจจะประหารชีวิตก็เป็นไปได้ หรือบางทีก็อาจจะมีการเนรเทศออกจากแว่นแคว้น ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ถ้ามันเกิดผลออกมาแบบนี้เราจะทำยังไงความคิดเนาะ แต่ว่าความคิดที่สรุปของเขาก็เกิดขึ้นว่าพระราชาจะทำอะไรก็ตาม จะประหารชีวิตเราจะขับไล่ออกจากแว่นแคว้น ก็ตาม นะ พระราชานั้น เมื่อพระราชทานทรัพย์แก่เรา ก็พอจะยังชีวิตให้เป็นไปในอัตภาพนี้ ส่วนการบูชาพระพุทธเจ้า อาจเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เรา ใน โกฏกับเป็นอันมากทีเดียว คือนับไม่ถ้วน จึงสละชีวิตของตนแด่พระตถาคตแล้ว นะก็คือว่าจะเกิดการตายก็ช่างตอนนี้นี่จะทำแล้วแหละ นะคิดว่าจิตเลื่อมใสของเรายังไม่สลายเพียงใด เราจะรีบทำการบูชาเพียงนั้น เพราะว่าจิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดนะ เดี๋ยวมันก็จะมีจิตอื่นมาทำให้มัน เป็นช่องทางเลือกนะลังเลโลเล เอ๊ะเอาไงดีเอาไงดี แต่ตอนนี้เนี่ยจิตจะทำมันมีแล้วก่อนที่มันจะหายไปต้องทำก่อน เป็นผู้ร่าเริงบันเทิงแล้วมีจิตเบิกบานและแช่มชื่นบูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว ถามว่าเขาบูชาแบบไหน นะวิธีการบูชาของเขาเนี่ย นึกว่าจะใส่พาน เดินเข้าไปยกถวายไม่ใช่นะ ซัดสองกำ ไปด้านบน นะโยนโปรยดอกไม้โยนขึ้นไปสองกำด้านบน แต่มันก็เกิดอัศจรรย์ก็คือ เป็นเพดานดอกไม้อยู่บน พระเศียรของพระพระพุทธเจ้าเนี่ย นะไม่ไม่ได้ตกหล่นลงมานะลอยบังอยู่ข้างบนเหมือนกับแผ่นผ้าเนี่ย ซัดดอกไม้อีกสองกำ นะอันนี้ไปอยู่ด้านขวา เป็นม่านด้านขวา อีกสองกำก็ไป ห้อยย้อยด้านหลัง อีกสองกำไปอยู่ด้านซ้าย นะซ้ายขวาหลังบน เป็นแบบเนี้ยมันก็จะมีช่องอยู่ด้านหน้านึกภาพนะทีนี้นะ นักศิลปินทั้งหลายก็ไปลองวาดภาพขึ้นมาดู ภาพออกมาจะเป็นยังไงนะ ดอกไม้ทั้งหมดก็เลยหมดไปกี่กำ สี่ครั้งก็ครั้งละสองกำก็เป็นแปดกำ แวดล้อมพระตถาคต สี่ด้านด้วยประการฉะนี้ ก็มีด้านหน้าที่เป็นช่องเดินไป นะขั้วดอกไม้ทั้งหลายหันหน้าเข้าข้างใน ขั้วเนี่ยปกติมันก็สเปสปะเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันเรียงอย่างดีเลยนะ ขั้วอยู่ข้างในกลีบอยู่ข้างนอกทุกคนที่มองมาก็เลยเห็นกลีบเห็นดอกนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นราวกับว่าแวดล้อมด้วยแผ่นเงินดอกมะลิมันสีขาวเสด็จไปแล้ว ดอกไม้ทั้งหลายแม้ไม่มีจิตอาศัยบุคคลผู้มีจิต ไม่แยกกันไม่ตกลงย่อมเป็นไปกับพระศาสดาทีเดียว เวลาที่พระองค์ประทับหยุดยืน มันก็หยุดตาม ลอยตามไปเรื่อยๆนะใคร วันนั้นเห็นเหตุการณ์น่าอัศจรรย์นี้ทั้งหมด เราไม่ได้เห็นแล้วเราคิดถึงเอา รัศมีเป็นราวกับว่าสายฟ้าแลบตั้งแสนสายออกจากสรีระของพระตถาคต พระรัศมีออกจากพระกายนั้น ออกทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างขวาข้างซ้ายทั้งเบื้องบน รัศมี แม้สายหนึ่งหนึ่งแต่ละสายเนี่ยไม่หายไป ทางที่ตรงเบื้องพระพักตร์แม้ทั้งหมดกระทำประทักษิณพระศาสดารอบแล้ว รัศมีเนี่ยออกไปแล้วก็มาหมุนวนเป็นประทักษิณพระพุทธเจ้าอยู่ รวมเป็นพระรัศมีประมาณเท่าลำตาลหนุ่มพุ่งขึ้นไปข้างหน้าทีเดียว มันเป็นช่องเป็นลำฉายไปเหมือนเราฉายไปฉายไปเนี่ย ชาวเมืองทั้งสิ้นก็ตื่นเต้นกัน น่าจะตื่นเต้นในวันนั้นเนี่ย ต้องลางานแน่ๆเนาะ เขาไม่ให้ลาก็ต้องขาดแล้วแหละตามดูดีกว่าวันนี้เนี่ย ไปเสริมศรัทธาภาษาทะให้มันยิ่งขึ้น บรรดาคนสิบแปดโกฏ ก็คืออยู่ในเขตเมืองเก้าโกฏอยู่นอกเมืองอีกเก้าโกฏ นะชายหญิงแม้แต่เพียงคนเดียวที่จะไม่ถือเอาอาหารออกไปเพื่อใส่บาตรไม่มีเลยวันนั้นเนี่ย ตื่นเต้น มหาชนต่างบรรลือสีหนาททำการยกผ้าขึ้นตั้งจำนวนมากมาย ข้างหน้าพระพุทธเจ้าทีเดียว ชูผ้าโบกสะบัดทำการบูชาเนี่ยนะ แม้พระศาสดาเพื่อจะทำคุณของนายมาลาการให้ปรากฏ ทำยังไง ช่างดอกไม้ผู้นี้จะเป็นที่ปรากฏแก่ชน นะว่าใจเขาเด็ดเดี่ยวขนาดไหน จึงเสด็จเที่ยวไปในเมืองนั้นประมาณสามขาวุธ ขาวุธหนึ่งสี่กิโล วันนั้นเนี่ยเดินบิณฑบาตสิบสองกิโล ให้เห็นกันเยอะๆไปเลยนะ นะตรงไหน ที่เวลาพระราชาเสด็จ นะหรือว่ามีข่าวประกาศจากในวังตีฆ้องร้องป่าวไปเนี่ยนั่นคือเส้นทางเสด็จของพระพุทธเจ้า สรีระทั้งสิ้นของนายมาลาการช่างดอกไม้ทีนี้ ถ้าเราเป็นคนทำเหมือนนายมาลาการนายช่างดอกไม้เนี่ย จิตใจเราจะเป็นยังไงทีนี้ของท่านผู้นี้เนี่ยสรีระของเขามันเต็มเปี่ยมไปด้วย ปีติห้าประการ นายมาลาการนั้นเที่ยวไปกับพระตถาคต หน่อยหนึ่ง นะเข้าไปภายในแห่งพุทธรัศมีเป็นราวกับว่าจมลงในรถแห่งมโนศิลา ก็คือเดินดิ่งเข้าไปในรัศมีแล้วก็ชมเชยถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้ว ถือกระเช้าเดินกลับบ้านไม่มีของไปส่งในหลวงแล้ว ก็เลยถือกระเช้าเปล่ากลับบ้าน ภรรยาก็เลยถามว่าดอกไม้ไปไหนล่ะ บูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว ฮะ แล้วทีนี้จะเอาอะไรไปให้พระราชาล่ะ เออพระราชาจะว่ายังไงล่ะทีนี้เขาก็บอกว่าพระราชาจะฆ่าเราก็ตาม เนรเทศเราออกจากแว่นแคว้นก็ตามนะ แต่ชีวิตเราปลงใจสละบูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว นะพร้อมกับดอกไม้ทั้งหมดนั่นแหละ บูชาชื่อเห็นป่านนี้เกิดขึ้นแล้ว มหาชนคนทั้งเมืองเนี่ยเกิดจิตอัศจรรย์ชื่นชมยินดีด้วย ตอนนี้ยังเดินเที่ยวไปกับพระพุทธเจ้าอยู่เลย นะได้ยินไหมเสียงโห่กระหึ่มอยู่นั่นแหละนี่แหละคือผลงาน ก็คือจะพูดให้ภรรยาฟัง ให้นางเนี่ยได้ร่วมอนุโมทนา ในบุญในกุศล วันนี้ไม่ได้เงินนะ วันนี้อาจจะมีโทษนะ ต่อผิดต่อพระราชา แต่ว่าเราได้บุญนะ แต่ภรรยาของเขาเนี่ยเป็นหญิงอันธพาลไม่ยังความเลื่อมใส ในปาฏิหาริย์เห็นป่านนั้น ด่าสามีเฉยเลย นะกล่าวว่าธรรมดาพระราชาทั้งหลายนี่ สภาพจิตใจเนี่ยไม่ธรรมดานะเกิดกลิ้วขึ้นมาคราวเดียวเนี่ยเกิด ทำให้เกิดความเสียหายพินาศตั้งมากมายก็ได้ อาจจะมีการตัดมือตัดเท้าหรืออาจจะประหารชีวิตก็ได้ ความพินาศพึงมีแก่เราด้วย เพราะเธอไปทำอะไรมาเนี่ยเราจะพลอยซวยไปด้วยนะ ก็เลยพาลูกนะจูงลูกเข้าไปในวังทันทีขออนุญาตเข้าเฝ้า นะพอได้โอกาส พระราชาก็เลย ถามว่าเธอตั้งใจจะมาเฝ้าเราเพื่ออะไร นางก็กราบทูลว่าสามีของดิฉันเนี่ยเอาดอกไม้สำหรับที่จะเอามา ส่งในวังประจำเนี่ยเอาไปบูชาพระพุทธเจ้า นะกลับมาก็ไม่มีดอกไม้สักดอกเดียวทีนี้ พอฉันถามเนี่ยก็บอกว่าบูชาไปแล้วเอาแล้วจะเอาอะไรไปส่งในหลวงล่ะ ตอนนี้วันนี้ช่างแล้วนะพระราชาจะลงโทษเราประการใดเรายอมหมด เราสละชีวิตบูชาแล้ว นะ แต่ว่าฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะ ก็เลยด่าเข้าไปด้วย นะด่าเข้าไปแล้วก็ตำหนิไปหลายอย่าง ทั้งหมดที่ทำเนี่ยนะ กรรมใดที่เขาทำเนี่ยจะเป็นคุณก็ตามจะเกิดเป็นโทษก็ตามขอให้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะ ตอนนี้ขอให้พระองค์ทราบว่า หม่อมฉันนี่เลิกเขาแล้ว <laughs> ประกาศเลิกกันเลยนะไม่เกี่ยวกัน ผลใดๆที่เขาจะได้เนี่ยให้เป็นเรื่องของเขาคนเดียวเลย รีบไป คือปกติ เวลาจะไป หย่ากันเนี่ยเขาต้องไปอำเภอใช่ไหมแต่นี่ไม่เลยเนี่ยเข้าวังเลยเนี่ย มันงานเร่งด่วนเดี๋ยวอำเภอทำไม่ทัน <laughs> ทางอำเภอทำไม่ทันเนี่ยเกิดมันออกผลมาก่อนโดนประหารชีวิตซวยเลย พระราชาเป็นผู้บรรลุโสดาบันถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นอริยสาวก นะด้วยการได้เห็นพระพุทธเจ้าครั้งแรกดำริว่าโอ้ หญิงนี้เป็นอันธพาล ไม่ยังความเลื่อมใสในคุณเห็นปานนี้ให้เกิดขึ้น ท้าวเธอก็ทำเป็นกลิ้ว ตรัสว่าเจ้าพูดอะไร ทำไมสามีทำไมไอ้เจ้าคนนั้นเนี่ยเอาดอกไม้ไปบูชาหมดล่ะแล้วจะเอาดอกไม้ที่ไหนมาให้เรา อย่างนั้นก็บอกว่าก็นั่นน่ะสิเนี่ยไม่ดีเลยนะ พระราชาก็ตรัสว่า เธอทำดีแล้วแหละที่เลิกกับเขาเสียได้เนี่ยมันไม่เหมาะสมกันหรอก <laughs> เราจะรู้กิจที่ควรทำแก่นายมาลาการ แก่ช่างดอกไม้ผู้กระทำการบูชาเอาดอกไม้ของเราไปบูชาพระพุทธเจ้าเอง นะเธอกลับไปเถอะเดี๋ยวเราจะจัดการเอง จากนั้นพระราชาก็รีบเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายบังคมแล้ว ก็เห็นนะดอกไม้ก็ยังปรากฏอยู่ ก็เลยเดินไปกับพระพุทธเจ้านั่นเอง พระศาสดาทรงทราบความเลื่อมใสแห่ง จิตของพระราชานั้นเสด็จเที่ยวไปในพระนคร ตามถนนเป็นที่ที่เขาเที่ยวไปประกาศข่าวต่างๆที่คนจะได้เห็นเยอะๆจากนั้นก็เสด็จไปสู่ประตูราชมณเฑียรของพระราชา พระราชารับบาตรได้ทรงมีพระประสงค์จะเชิญพระศาสดาเข้าไปในราชนิเวศ ส่วนพระศาสดาแสดงอาการที่จะประทับอยู่ที่สนามหลวงคนจะมาเยอะ พระราชาทราบอาการนั้นแล้วก็รับสั่งให้เตรียมสถานที่ทันที ด้วยดำรัสว่าช่วยกันทำประรำสถานที่โดยเร็ว จากนั้นพระศาสดากับหมู่ภิกษุก็เข้าไปประทับนั่ง ถามว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่เข้าไปในราชนิเวศ เพราะได้ยินว่าความปริวิตกอย่างนี้เกิดขึ้นแก่พระองค์ว่าถ้าเราเข้าไปนั่งภายใน คนจำนวนมากก็จะไม่ได้เห็น คุณของช่างดอกไม้ก็จะไม่ปรากฏ แต่ว่าคนทั้งหลายจะได้เห็นเราที่นั่งอยู่ด้านนอก นะคุณ ของนายช่างดอกไม้ก็จะได้ปรากฏนะเป็นที่กว้างไกล จริงอยู่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้นย่อมอาจเพื่อจะกระทำคุณของบุคคลผู้มีคุณทั้งหลายให้ปรากฏ เรียกว่าใครมีคุณเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าพระองค์ได้ประกาศเนี่ยจะเป็นที่รู้กันทั้งเทวดาและมนุษย์เลยนะ ชนที่เหลือแม้จะกล่าวคุณของบุคคลผู้มีคุณทั้งหลาย ก็จะประกาศแบบตระหนี่ คือเก็บบางส่วนพูดถึงนิดนึง นะก็มีความดีตั้งมากมายก็ไม่ไปพูดถึง แผ่นดอกไม้สี่แผ่นได้ตั้งอยู่ในทิศทั้งสี่แล้ว มหาชนแวดล้อมพระศาสดาแล้ว พระราชาทรงอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ด้วยอาหารอันประณีตในเวลาเสร็จภัตกิจ พระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนาแล้ว อันแผ่นดอกไม้สี่แผ่น แวดล้อมโดยในก่อนนั่นเอง อันมหาชนผู้บรรลือสีหนาทแวดล้อม ได้เสด็จไปสู่วิหารแล้ว นะพอเสร็จจากตรงนั้นพระองค์ก็จะกลับวัด นะพระราชาก็ตามไปส่ง รับสั่งให้หาช่างดอกไม้มาตรัสถามว่า เจ้าคิดยังไงจึงบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ที่จะเอามาให้เราล่ะ เขาก็บอกตรงๆเลยนะ ว่าจะโดนลงโทษแบบไหนก็ได้วันนี้ยอมหมด ขอสละชีวิตบูชา พระศาสดาก็ตรัสว่า เจ้าชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ แล้วพระราชทานสิ่งของต่างๆให้เขา นะหมวดละแปดอย่าง นะทั้งหมดแปดหมวดนะ นะ หมวดละแปดอย่าง มีอะไรบ้างก็มีช้าง ม้าทาสทาสี นะสี่แล้วนะเครื่องประดับชิ้นใหญ่ๆพิเศษพิเศษราคาแพงๆ อีกแปดชิ้นแปดชุด กหาปณะแปดพัน ให้ผู้หญิงไปอีกแปดนางนี่ ไอ้นางเดิมเนี่ยเลิกเขาเขาขอหย่าเธอแล้ว เดี๋ยวให้ไปให้ใหม่แปดนาง ในหลวงประทาน เท่าไหร่แล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ โอ้ นางทั้งแปดเนี่ยไม่ใช่หญิงชาวบ้านนะ นางในวังราชตระกูลเลยเนี่ยเนี่ย โอ้ได้กลายเป็นลูกเขยหลวงเลยนะเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็หมู่บ้านที่เก็บภาษีได้อีกแปดตำบล ก็คือว่า ถ้าพระราชาประทานให้ใครเนี่ยภาษีที่จะได้จากหมู่บ้านนั้นคือเป็นของเขาเลย นี่ก็คือวิธีของแต่ก่อนนะ สมัยนี้ไม่มีแล้วแหละ นี่ก็เลยได้ไป รวยเลยทีนี้เนาะเอ๊ะภรรยาเก่าที่เพิ่งไปบอกเลิกนี่ นางจะย้อนกลับมาแอวมาอ้อนวอนอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะเนาะ ท่านพระอานนท์เถระคิดว่าวันนี้ ตั้งแต่เช้าตรู่เสียงสีหนาฏดังกระหึ่มกันตลอดเวลาเลย นะเสียงอัศจรรย์แห่งผู้คนที่มาแสดงความ เลื่อมใสเนี่ยมากมายเหลือเกิน นะผ้าที่ผู้คนโบกบูชาก็ เต็มไปหมดเลย ผลที่นายมาลาการ จะได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอานนท์ เธออย่าได้กำหนดว่ากรรมมีประมาณเล็กน้อยที่นายมาลาการนี้กระทำแล้ว เพราะว่าใจเขาเนี่ยไอ้ดอกไม้เนี่ยมันก็แค่แปดกรรมนั่นแหละแต่ว่าใจเขาเนี่ยยอมสละได้แม้ชีวิตทำการบูชาครั้งนั้น เขายังจิตให้เลื่อมใสในเราด้วยอาการอย่างนี้ จะไม่เห็นทุกขติเลยตลอดแสนกัป นะ แสนกัปข้างหน้านี้นะ แล้วก็ตรัสว่านายมานายช่างดอกไม้นี้ จักดำรงอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่ไปสู่ทุกขติตลอดแสนกัป นี้เป็นผลแห่งกรรมนั้น สุดท้ายเขาก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าสุมาณะ สุมาณะแปลว่าดอกมะลิดอกมะลิ นะในเวลาที่พระศาสดาเสด็จถึงวัดเข้าไปสู่พระคันธกุฎี ดอกไม้เนี่ยตามตลอดนะ ตามตั้งแต่ที่เขาบูชาเนี่ยยังไม่หยุดตามนะนี่ แต่ตอนที่พระพุทธเจ้าเข้าไปในกุฏินั่นแหละดอกไม้จึงหยุดตาม แล้วก็หล่นลงปกติ นะ โปรยอยู่ที่พื้นนั่นเองนะพื้นหน้ากุฏิ ที่ซุ้มประ, ประตูนั่นเอง เหตุการณ์ตอนเย็นทีนี้ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าโอ้ กรรมของช่างดอกไม้น่าอัศจรรย์ เธอสละชีวิตเพื่อพระพุทธเจ้าผู้ดำรงพระชนอยู่ทำการบูชาด้วยดอกไม้แล้ว ได้พระราชทานได้รับของพระราชทานจากพระราชาตั้งมากมายรวยเลยทีนี้ อ่าเรียกว่าให้ผลทันตา พระพุทธเจ้าออกจากพระคันธกุฎีเสด็จไปที่โรงธรรม นะ ประทับนั่งบนพุทธอาสน์แล้วตรัสถามว่า นะพวกเธอสนทนากันเรื่องใดอยู่พอภิกษุแจ้งให้ทราบจึงตรัสว่า อย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลายความเดือดร้อนในภายหลังย่อมไม่มี โสมนัสเท่านั้นย่อมเกิดขึ้น ในขณะที่คิดถึงคิดถึงกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็โสมนัสอย่างเดียว นะเพราะบุคคลกระทำกรรมใด กรรมเห็นปานนั้นอันบุคคลกระทำแล้ว ควรทำแท้ๆนะกรรมแบบนั้นเนี่ย ควรจะทำให้ยิ่งยิ่ง นะต้องคิดดูดีๆก่อนว่าเราทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะยินดีหรือจะเดือดร้อนใจ ถ้าจะยินดีเนี่ย ควรทำ เมื่อจะสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ตรัสพระคาถานะ ตัญจะกัมมังกตังสาธุ ยังกตวานานุตปติยัสสะปฏิโตสุมโน วิปากังปฏิเสวติ ได้ไหม ท่องให้ได้นะ โอ้ยคาถามันเยอะละ นะเยอะจนไม่อยากจะท่องแล้วใช่ไหมยายเล็ก คำแปลความหมายว่าบุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลังเป็นผู้เอิบอิ่มมีใจดี เสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นแลอันบุคคลทำแล้วเป็นกรรมดี ง่ายๆเลยก่อนที่จะทำจะพูดจะคิด นะคำนึงคำนวณดีๆว่าถ้าเราคิดถึงสิ่งที่เราจะทำนี้เนี่ยมันจะเดือดร้อนหรือมันจะยินดี ถ้ามันจะรู้สึกปีติยินดีก็ทำ ถ้ามันจะเดือดร้อนก็อย่าทำแค่นี้เองเนาะ เข้าใจไหมเนี่ยไม่ยากนะ จบเทศนาการตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์จำนวนตั้ง แปดหมื่นสี่พัน นะ ในนั้นก็ไม่มีพวกเราพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้สั่งสมบุญ สั่งสมบุญสั่งสมอุปนิสัยปัจจัยไปตามสมควร นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะที่จะให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่สภาพจิตใจ ไม่ค่อยจะมีกำลังในการที่จะทำการบูชานะ การบูชา มันก็มีหลายช่องหลายแบบ โอ้ยมันทำได้เยอะแยะมากมายวิธีการ นะ บางทีดอกไม้เราไม่ได้ไปเด็ดไปเก็บก็สามารถน้อมบูชาได้ ดอกไม้ก็ของคนอื่นนะ เราก็ไปยืนน้อมคิดเอาก็ยังสำเร็จประโยชน์ได้บุญได้เหมือนกันนะ บางทีก็เป็นของซื้อมาบางทีก็ไม่ใช่ของที่จะต้องซื้อต้องหา นะของที่มีอยู่แล้วไม่มีใครหวงใครห้าม ก็เกิดประโยชน์ได้เหมือนกัน ซื้อมาก็เป็นประโยชน์ได้ไม่ต้องซื้อก็เป็นประโยชน์ได้ แต่มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ อยู่ที่วิธีคิดนะคิดเป็น นะประโยชน์ก็เกิดมากในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้มันเป็น แต่คิดไม่เป็นสักอย่างเดียว เรื่องที่ควรจะได้ประโยชน์ก็ไม่เกิดประโยชน์บางทีอาจจะเกิดโทษด้วยนะ นี่ก็เป็นเรื่อง แง่มุมหนึ่งสำหรับการวางจิตวางใจ ทำยังไงใจเราจึงจะเข้มแข็งได้สักเศษเสี้ยวขี้เล็บของเขาก็ยังดีเนาะเขาสละชีวิตได้ เราสละปวดขาสักหน่อยก็ยัง นี่เนาะอืม ค่อยๆสั่งสม ยอมปวดแข้งปวดขายอมปวดหลังปวดเอวบ้าง <laughs> ไปทำการบูชา เข้าใจไหมครูดวน เนาะ เออ มานั่งฟังธรรมะ บูชา บูชาด้วยความฟังงงๆนี่แหละเนาะ ฟังแบบไม่รู้ก็บูชาได้เหมือนกัน <laughs> อ่าวันนี้ก็สมควรนะ อนุโมทนาทุกท่าน ขอให้ ยินดีในทางเจริญกุศลให้ยิ่ง นะ ประสบความสุขพ้นทุกข์ ในอนาคตการอันใกล้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ